กดเรียบร้อย ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นี่อยู่ในคอนเทนต์ PvP นะครับ กับ ลูกรักสุดหวงแหนนะครับ โกจิต้านะครับ และแล้วก็เซนไคจนขั้น 7 เรียบร้อยนะ หลังจากที่เกมปล่อยมาโคตรนานนะ <laughs> ช้าหน่อยแต่มาครับมา บอกเลยว่ามันหมดยุคของโกจิต้าระดับอันตราแล้ว เมื่อตัวนี้มาอยู่ในมือพี่ โอ้โห ดูความเท่ดิ บราชนไปก่อนครับ อีกหนึ่งใบอ้าวโดนเต็มๆจังหวะนี้แล้วใช้ไปแล้ว ยูคาตามิโน อุ้ย ยิงเข้ามา ฝนดาวตกโอ้โหแรงมาก โอ้ย อ้อโดน cover นี่ไง cancel หนึ่งทีครับไหลกระแทกเข้าไป ล็อกหลบ การ์ดเขียวหนึ่งที สไตล์ได้ครับ blast ซ้ำไปหนึ่งที เฮ้ยตัด combo เอ้าตัดไม่ติด <laughs> ตัด combo หนึ่งทีโอเค หุยชุบ เฮ้ยได้อยู่ครับ เจอลิงเผือกสลับโอ้ย โอเคได้อยู่ <laughs> เป็นการเล่นจิตวิทยาสุดๆและ blast ได้ครับ สลับแปลงร่าง ซูเปอร์ไซย่ามาแล้วเจอกับซูเปอร์ไซย่าเฮ้ยโอ้ ศัตรูฟ้าลิขิตเดอ โอ้แย่ละ ฟ้าลิขิตจัด มาแล้วครับต่อ combo ต่อเนื่องนี่ไง blast ที่หน้าครับ แล้วกดทางด้าน main ability คิดอะไรอยู่แล้วกด ultimate skill มาเราน้อมรับแบบเต็มๆครับ บอกเลยว่าทีใครทีมัน ยอมโดนฟันก่อน โอ้โหเจ็บเจ็บ แท็บ cancel เฮ้ย หลบ โอ้โห หลบโอ้เอาจัดเลย โดนทางด้านของการ์ดฟ้าครับ โอ้ ไม่เท่าไหร่ กดทางด้าน main ability ครับ กระแทกเข้ามาอย่างนั้นเหรอกด main ability คือแล้วกดทางด้านของ ultimate skill เจอดาบเล่มนี้หน่อยดาบต้นตำรับตามอนิเมะเฉือนเข้าไป สับเรียบร้อย เฮ้ยโอเคได้อยู่ครับ ยิงไปเลย Big Bang Attack เขาให้ อย่างแกนะต้องโดน โอเค ตัด combo ครับ มาตะกี้นี้ ultimate skill ใส่เราไปหนึ่งทีเราจะเอาคืนนะฮะ ได้อยู่ ฮึบ ฮึบสไตล์ได้เอาละครับ ได้เวลาแล้วเพื่อนเอ๋ย blast ไปก่อน การ์ดเขียวฮึบ นำร่องเขาเรียกอุปกรณ์นำร่อง และนี่คือของจริง ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ กระบวนท่าสุดท้าย ฝน ดาวตกแบบขั้นสุดยอดโอ้ย โคตรแรงโคตรเท่ ฮึบ ฮึบอีกการ์ดไฟอีกแล้ว โอ้สวยปิดชาร์จ ฝนดาวตกรอบสองแบบต่อเนื่อง รัวจัดรัวจัดครับโอเค GG ไป เฮ้ยยังวนเวียนอยู่กับฟิวชั่น มาเลยฮะ ไหวอยู่ เฮ้ย และนี่คือซูเปอร์เบจิโต้ เฮ้ยเข้ามา ได้เลย เจอตัว วัยรุ่น อึ๊บนั่นแหละวัยรุ่น สลับและยิง Big Bang cover แน่นอน เอ้าไม่ cover เหรอ โอ้โหเดาผิด โอ้แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห cover ผิดด้วย โดนหัวโขกและยิงครับ อัดมาที่หน้า ดีที่เป็นสาย defense ไม่เจ็บมากนี่ไงไม่เปลี่ยนตัวเล่น ฮ่าได้อยู่ blast ไปหนึ่งที อีกหนึ่งทีไม่เปลี่ยน cover เหรอ ตัด combo ปึ๊บ สไตล์ต่อเนื่อง ตัด combo เป็นการอ่านเกมที่ขั้นสุดยอดจริงๆสลับสไตล์อ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหโดน นี่ไงล่ะ เฮ้ยเหมือนหนังเกมที่แล้วเลย <laughs> cover เสร็จต่อด้วยการ์ดเขียว เฮ้ยโอ้โห โคตรพลาดเลยฮะโดนต่อ combo ต่อเนื่องครับ เฮ้ย เฮ้ยเข้ามา ดู <laughs> cover ก่อน เจอส้นตีนนี่ Big Bang Attack ฮึบ อ้าว Rising Rush เหรอปึ๊บเนี่ย ร่างอวตารของฉัน โอเค กด Rising Rush คืน เฮ้ยโอ้หรือมันมี2ชีวิตดีกว่าลืม <laughs> เราไปเรื่อยนะฮะช่วงนี้ ไปเรื่อยนะครับโดนเดาได้ โดนเตะทิ้งมาก่อน เฮ้ยมุกเดิมๆน่ะ แม่งใช้ได้อีกแล้ว <laughs> คิดว่าหลบทันอ้าวกดทางด้านของ Main Ability ครับล้อหลอก กดไปเลย เรียบร้อยช็อตนี้ นี่ศอกมหาชน พลังคลื่นเต๋า เรียบร้อยครับไม่มีฟื้น หลบ โอเค ได้อยู่ ตัด combo ไม่ได้ว่ะเขียวโอเคไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเกณฑ์หลบเราก็มาไวนะโกจิต้านี่เกณฑ์หลบรีไวนะ แต่ว่ากี่ครั้งต่อเกมไม่รู้นะ ไม่ได้ตลอด ฮึบ ดึ๊บโอเคยูคาตามิโน กระบวนท่าสุดท้าย ยิง โอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ โดนเฉย สลับทางด้านของเบจิโต้เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย มีการ์ดเขียว โอเค รอก่อนปิดฉากด้วยโกจิต้าแล้วกันฮะ เอาถอยมาฮะผมไม่รีบ ผมไม่รีบ เอาการ์ดฟ้าหน่อย ไม่ออกครับ ยิงมาอีกหนึ่งที หลบไปก่อน ขอการ์ดฟ้า โอ้โหไม่ใช่ฮะเรียบร้อยไม่เป็นไร โอเค GG ครับ มา โอ้ได้อยู่ โกจิต้ากับโกจิต้าคนละจักรวาลสไตล์ไปเลยครับ สลับบลาสไปก่อน โอ้เอาเหมือนตัด combo แต่ตัดไม่ติดว่ะ ไม่ได้เล่นนานฮะ อ่อนซ้อม ชั่ว เฮ้ยชนกันอยู่ เป็นการประพลังกันแบบ Cosmic Being โอ้โห กูแพ้ โดนต่อยเตะมา แล้วจังหวะนี้ตัด combo หนึ่งทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเตะ เฮ้ย ยิง โดนเฉย ไปจ๊บ เฮ้ย อุปกรณ์ทำวัตถุดิบพร้อมแล้ว แปลงร่างเรียบร้อย การ์ดเขียวเรียบร้อย แต่ว่า timing ไม่ได้ ซ้ายไป ไม่ได้ครับ เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีจุก โอ้โหมีจุกจริง ไปจ้ะ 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 เฮ้ยโอ้ไม่ได้ แม่งเอ้ยสลับก่อนตัด combo ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย คันๆว่ะ โอ้โหยิงอีกอะ จังหวะนี้ไลซิ่งรัดมาเลยแล้วกันฮะ กัดฟ้ากัน โอ้ถึงตายไหมนอ ถึงตายไหมนอเอานี่ไปก่อนดอกแรก ปึ๊บ ยิง บุ้ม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  บิ๊กแบง บิ๊กแบง สองเท่าอ๋อตายฮะ เรียบร้อยจุกๆไป ลบ กด main ability โอ้มันนิ่งว่ะ เฮ้ยหลบไปก่อนแล้วกด ultimate skill 1นิ้วมาตรฐานหลบหลบไปแล้วศอกมหาชน พลังคือเต่าสิเต่าโอ้ตายเลยเหรอ โอเค ยายเราจะไม่ปิดฉากด้วยลูกรักของเราล่ะ ขอนวดก่อน สลับจั่วการ์ดใหม่ก่อน กด main ability ล้าง buff มันอีกหนึ่งที โอเคตอนนี้เรากำลังหาการ์ดฟ้าให้กับโกจิต้าเรานะเพราะว่า ดิจิโต้ม่วงตอนนี้เรามีจั่วไว้2เลเวล ปึ๊บ ไม่มี ปึ๊บ ไม่มี หมดแล้ว ความเร็วจั่วการ์ดของฉัน บลัสโอ้ยโดนตัด กระเด็นเข้าหน้า หลบ สวยด้วยจังหวะนี้ สลับเอาคิไม่พออีก สไตล์ โอ้โหอึดมาก ต่อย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  อุ้ยโอ้แย่แล้วแต่การ์ดฟ้ามาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วไรซิ่งรัดมาจังหวะนี้ โอเค โอ้ และเดาไม่ถูกโดนหัวโขกเตะทิ้งไป ยิงเฮือ เฮือตายเลยเลือดเต็มหลอด โอ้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 เกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจัดเฮ้ยเรามีการ์ดเขียวในตัวแล้วกดการ์ดฟ้าไปก่อนครับจังหวะนี้ ปุ๊บปุ๊บ คือมี buff การ์ดเขียวอยู่ในตัวแล้วนะผมกดไปช่วงต้นเกม จำได้อยู่ เอ้ยโอเคตายอยู่แล้วกดหน้าการ์ดเขียวอีกหนึ่งรอบ ประสานกับ ปุ๊บ รอก่อนยังไม่ถึงเวลาและกด main ability มาอีกหนึ่งครั้ง เลือดเต็มหลอดแล้วหลบมาจังหวะนี้สไตล์ไปก่อนครับ ปิดฉากสวยๆด้วยท่า ulti ปุ๊บปุ๊บ โคตรเท่เอานี่ไปกินลองระดับ ultra นะครับสำหรับตัวละครนี้น่าจะโคตรเท่กว่านี้แน่นอนนะ โอเค นี่ มา ก็อตคิก เฮ้ย ไขโอเคน ปึ๊บ โอ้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  รอเกตหลบรีใหม่เล่นต่อ มันรอหลบอย่างเดียวเลยวะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ โคโบเชงพิเศษ ตัดไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย กดการ์ดเขียวครับ กดโดนหลบ perfect โอเคไม่ใช่ หลบได้ฮะสลับ เจอส้นเท้าสะกิดหน้าหน่อย นี่นี่นี่เอาขาเคลียร์ ต่อยต่อยต่อยเอาขาเคลียร์ อีกหนึ่งทีต่อยต่อยต่อยเอาขาเคลียร์ บลัส ซ้ำอีก ได้คอมโบยาวๆนะ ปึ๊บ แปลงร่าง ต่อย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  เบจิต้าโอ้ไม่ทันไม่เป็นไร แผนสำรองใช้หมดแล้วนะจำด้วยฮะถ้าเรานับผิดแล้วเราจะเกมเอง เฮ้ย อีกทีนึงสวย แล้วมีการ์ดเขียวไง ไม่ยกเลิก cover change พิเศษแล้วทางด้านของโกคูไคโอเคนมาอย่างนี้ พร้อมรับแรงกระแทกไม่พวกกดไลค์ซิ่งรัดไปเลยครับ ทุบ บลัส นี่ไง โอเคตาย ชาร์จยิง ยิงซ้ำ เรียบร้อย ตุย เฮ้ย เย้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 จ้ะ กดอากาศเขียว เออเออเออ เออเออเจ้าบลัสไปก่อน โคตรอันตรายเอาดีไปกิน ลุ้นตั้งนานว่ามันจะกระแทกแล้วหลบไหม โอ้ยตายแน่นอนจังหวะนี้ โอเคเหลือเกหลบนิดหน่อยจะกลับมาแล้วต่อยทิ้งไปก่อนครับ โอ้โอ้โอ้กดสไตล์ไปเลยนะบลัสบลัส อ้าวยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ก็รับแรงกระแทกโอเคเรียบร้อยครับ
おめえは天にも見放されたみてえだな。よし。
GG ไป โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วรอเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย